เพื่อนในวงการ2คนที่สนิทก็มีแฟนแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือใกล้จะแต่งงานวางแผนแล้ว เราก็ยังแห้งเหือดอยู่ ซึ่งตอนนี้ดูดวงเยอะอีดอกดวงเคลื่อนท่านผู้ชม
อืม
คือเราดูดวงเยอะแล้วดวงมันเคลื่อนไงบางทีเราดูเยอะ อาจจะมาปลายปีแต่เป็นปีหน้าแล้วไงอะไรเงี้ยชอบมาก
แล้วเราชอบดูดวง
ชอบดูดวงมากเป็นคนเชื่อหมอดูสุดๆ 100%
ดูนี่แบบดูทุกเดือนเลยไหมหรือว่าถี่กว่านั้น
ทุกอาทิตย์
โอ้
ถ้าพี่เกาะเพื่อนดังอ่ะ พี่ก็ต้องดังหรือคนรู้จักมาตั้งนานแล้วเพราะพี่เป็นเพื่อน
อืมอืม
กับใบกับทุกคนมาเป็น10ปีเกิน10ปีเพราะเป็นเพื่อนในมอซึ่งคนจะคิดว่าเฮ้ยเราเพิ่งมาสนิทกันหรือเปล่า
อืม
เราสนิทกันมานานมากๆแล้วครับตอนนี้ทำงานหน้ากล้องมากขึ้นจริงๆครับคือตอนปกติเราจะถ่าย
อืม
TikTok เป็นกล้องตัวเองเนาะก็จะเป็น feel อยู่ใน
อืมอืม
safe zone อยู่ในพื้นที่ของเราตอนนี้ก็ออกพื้นที่สื่อมากขึ้นก็พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรอะเหมือนเราตั้งใจว่าเราอยากจะทำงานแสดงให้ออกมาดีแล้วตอนนี้พี่มากก็ให้โอกาส แล้วเรารู้สึกว่าเราขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุน แล้วก็ชื่นชอบเราในแบบของเราแบบนี้ตลอดไปเพราะเราพยายามที่จะเป็นตัวเองอย่างเต็มที่หมายถึงว่าเป็นตัวเอง 100% เราจะไม่มีการได้แบบเหมือนปรุงแต่งอะไรมากมายคือนนท์พยายามที่จะทำให้ตัวเองเข้าถึงง่ายทุกคนเจอแบบสมมติว่าคนไปเจอตามตรงตลาดคืออยากให้ถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หลังๆจะชอบมีคนว่า
แล้วก็ยินดีไปถ่าย
ด่าเพื่อนหน่อยด่าเพื่อนหน่อยด่าเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ยหนูก็จะบอกว่าโทษทีนะพี่ก็จะด่าแค่เพื่อนสนิทพี่ก็จะไม่ได้ด่าไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แต่คนก็เหมือนให้การตอบรับเรามากขึ้น เหมือนตอนนี้เรียกได้ว่าอาจจะเป็นดาราแต่เราคิดว่าเราก็ยังเป็นกระเทยกะโหลกกะลาทั่วไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากแค่ทำงานให้มันดีทุกๆชิ้นที่เราทำงานที่เราตั้งใจไว้อะไรประมาณนี้
อืมเป็นดารา ถ้าใครที่ติดตามพี่นนท์มานานก็จะรู้ว่าพี่อ่ะอยู่แบบ ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะแต่ว่า
พี่อยู่วงการบันเทิงมาเป็น10ปีนะหมายถึงว่า เว็บช่องนั้นออกช่องนี้ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ถ่ายโฆษณาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาสักพักใหญ่ๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าโอกาสหลังๆเนี่ยจะเป็นโอกาสที่เขาหยิบยื่นบทดีๆมาให้หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบจริงๆเพราะว่าความตั้งใจของพี่อยากที่จะ ได้แสดง ในสิ่งที่พี่อยากทำแล้วก็ได้รางวัล
อืม
ในส่วนของการแสดงที่เฮ้ย confirm ว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเป็นนักแสดงที่ดีได้นะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราอยากเป็นนักแสดงเราชื่นชอบในการแสดงเรารู้สึกว่าการแสดงมันทำให้เรา ได้พบเจอกับอะไรหลากหลายเช่นตัวละครตัวนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายนะมันสนุกจังอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่ามันเกี่ยวไหมกับการที่พี่เป็นตัวเองแบบเต็มที่มากขึ้นมันเลยแบบว่าโอกาสหรือว่าอะไรหลายๆอย่างอ่ะ
เป็นไปได้เพราะว่าเราไม่ปิดกั้นอะไรแล้วไงครับคือทุกคนจะเห็นในแบบที่เราเป็นแบบนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องหรือหลังกล้องนนเป็นแบบนี้เป็นคนชอบพูดชอบจอยชอบจีชอบจ้าชอบเอยชอบใจแบบนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งแบบว่าครับผมขอบคุณนะครับทุกคนครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนี้แล้วไงเป็น feel แบบเราได้เลยแล้วคนก็จะเห็นตาม
อืม
character เลยแล้วคนก็จะรู้สึกว่านี่แหละคือตัวตนของเราเราสบายใจทุกคนเข้าใจแต่แบบพอบทบางบทที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่ตัวเราแม่งท้าทายมากเลยอ่ะเราก็ขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราจะทำให้เต็มที่ให้คนเชื่อว่ามึงคือตัวละครตัวนั้นนะคะอะไรอย่าง
อืมอืม อืมเอาเรื่องส่วนตัวบ้าง
โสดครับ
อ่ะ เพื่อนเขามีแฟนไปหมดแล้วอะแล้วเรายังไง
เพื่อนมีแฟนแล้วเพื่อนสนิทมีแฟนแล้วเพื่อนในวงการ2คนที่สนิทก็มีแฟนแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือใกล้จะแต่งงานวางแผนแล้วเราก็ยังแห้งเหือดอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เขาบอกว่าวันนั้นไปถ่ายงานกับพี่แอนทองพี่แอนทองบอกว่านนท์พี่พูดตรงๆเลยนะคนเราอะงานดีอะความรักมักจะไม่ดีเพราะงั้นเอางานไปก่อน
อืม
ซึ่งหนูก็หันไปถามว่าพี่แอนพี่แอนก็งานดีความรักพี่แอนก็ดีแล้วทำไมหนูถึงไม่
เออ
lucky in game แล้ว lucky in love แล้วพี่แอนบอกว่า มันไม่ใช่ทุกคน หนูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นตอนนี้เทพแบบประทานงานให้ก่อน เราไปขอเทพมาเยอะแล้วแหละเราดีลกับเทพเยอะแยะมากมายแล้วแหละแต่ตอนนี้งานก่อนความรักอาจจะตามมาซึ่งตอนนี้ดูดวงเยอะอีดอกดวงเคลื่อนท่านผู้ชม
อืม
คือเราดูดวงเยอะแล้วดวงมันเคลื่อนไงบางทีเราดูเยอะอาจจะมาปลายปีอาจจะเป็นปีหน้าแล้วไงอะไรเงี้ยชอบมากชอบดูดวงมากเป็นคนเชื่อหมอดูสุดๆ
แล้วเราชอบดูดวง
100%
ดูนี่แบบดูทุกเดือนเลยไหมหรือว่าถี่กว่านั้น
ทุกอาทิตย์
โอ้
เคยดูวันหนึ่งอ่ะ2หมอ
<chuckles> ไม่ให้ดวงทำงานแล้ว อ๋อ
หมอแรกบอกว่าเป็นไปไม่ได้กับผู้ชายคนนี้กูเปลี่ยนเลย
อ๋อไม่ได้อยู่ที่ดวงละ
อยู่ที่เราอยากฟังในสิ่งที่เราอยากได้ยินประมาณนั้นนะครับ
เปลี่ยนหมอ อืมขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่นนท์ด้วยความที่พี่นนท์อะมีเพื่อนเป็นดาราเยอะเนาะก็จะมีคอมเมนต์ที่มาแซะว่าแบบว่าเกาะเพื่อนดังหรือเปล่าพี่คิดยังไง
คืออันเนี้ยพี่จะไม่พูดอะไรเพราะว่าทุกคนจะเห็นอยู่แล้วถ้าพี่เกาะเพื่อนดังอ่ะ พี่ก็ต้องดังหรือคนรู้จักมาตั้งนานแล้วเพราะพี่เป็นเพื่อน
อืมอืม
กับใบกับทุกคนมาเป็น10ปีเกิน10ปีเพราะเป็นเพื่อนในมอซึ่งคนจะคิดว่าเฮ้ยเราเพิ่งมาสนิทกันหรือเปล่า
อืม
เราสนิทกันมานานมากๆแล้วครับหมายถึงว่าหลายๆคนที่เราลงโซเชียลมีเดียคือถ้าสมมติว่าคนไหนที่พี่เพิ่งสนิทหรือเพิ่งรู้จักพี่จะไม่ได้เอาเขามายุ่งในกับโซเชียลมีเดียพี่เลยเพราะแค่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปหนึ่งเราไม่อยากไปเกาะใครสองพอเรามี
อืม
character แบบนี้คนก็รู้สึกว่าแบบเราไปแจ๊ะคนนี้ทีไปจู้คนนี้ทีอะไรเงี้ยเราไม่อยากเป็นแบบนั้นเราอยากเป็นคนที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแบบว่า
อืม
ไปขึ้นอยู่กับใครเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำให้คนอื่นไม่สบายใจเลยเพราะบางทีเราอยู่กับดารามากๆเขาติดพรีเซนเตอร์ติดนั่นติดนี่คือเราเกรงใจทุกคนเราไม่อยากให้ใครมามองว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะงั้นวัดกันที่เราเป็นตัวตนแล้วก็ดูในสิ่งที่เราทำแล้วกันว่าเราเป็นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยจะไม่ได้อยากพูดให้ว่าเฮ้ยไม่ใช่แต่สุดท้ายเราเป็นอะไรเงี้ยเราก็ดูดีกว่าว่าเราเป็นแบบไหน
พี่จัดการกับคอมเมนต์แบบนี้ยังไงแบบนี้ด้วยกับแบบ
พี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บสิ่งนี้มาเพราะว่า หลักๆที่อ่านพี่จะอ่านคอมเมนต์ดีๆเพื่อส่งเสริมเราเพื่อให้เรารู้สึกเรามีกำลังใจเช่นคนบอกว่าเราท้อแท้เรามาดูพี่พี่แล้วมีความสุขจะเป็นเสพแบบนั้นมากกว่าแต่ข้ามไม่ได้หรอกมันก็ต้องปัดแล้วมันก็เห็นแต่เราสุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปแบบ คือมันก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่เขาแบบฉะให้เรา
ไม่ได้เก็บไว้นานหรอกแบบ อ่า
ซึ่งเราก็ขอบคุณเขานะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ซีเรียสจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บสิ่งไม่ดีเลยจริงๆอะไรเงี้ย เพราะอยากเป็น positive เพราะงั้นเราก็ต้อง positive ในใจก่อนอะเราค่อยมาคนอื่นเขาจะดูออกว่าเราเป็นยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เราก็คือแบบปล่อย
ปล่อยเพราะเราก็ มุ่งหน้าทำงานแล้วก็หาแฟน
โอเค
ก็หมดวันละ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในชีวิต
หนึ่งเป้าหมายคือมีแฟนมีอะไร
ขายของหน่อยเผื่อแบบว่า
โสดนะครับจีบได้เลยแล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงานมากจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรักเราจริงๆที่เราเป็นเราอยู่กับเราสนุกแน่นอนแล้วเราก็จะไม่เอาความเครียดมาให้คุณเราจะทำให้คุณมีความสุขตลอดทั้งวันเลยนะครับผู้ชายที่เข้ามาในอนาคต
มีสเปคไหมแต่แบบลองพูดหน่อย
ได้หมด
ได้หมดเลย
ขอแค่สูงกว่าแล้วก็ดูเป็นแล้วก็พูดน้อยๆ
โทษนะขอสูงกว่าพี่สูงเท่าไหร่
178อ่ะก็สูงกว่าหรือเทียบเท่าหรือเตี้ยกว่านิดนึงสัก 2-3 เซนได้ไม่ติดแต่ว่า คือถ้าสมมติว่า เตี้ยกว่าเราเราดูเป็นผัวเลยไง
อ๋อ
เออเราอยากดูเป็นเมียตัวเล็กอะไรเงี้ยเป็น feel นั้นเออ
อ๋ออย่าไปตัวเล็กแต่ว่าสูง 178
ได้เลย ใช่ ครับ
โอเคค่ะพี่นนท์ฝากผลงานตัวเองหน่อย
ฝากผลงานนะครับ เดี๋ยวมีซีรีส์ถ่ายทำไปแล้ว ก็มีแก๊งป่วนสืบข่าวเนาะแล้วก็เดี๋ยวฝากหนังพี่นาคปีหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราเล่นเป็นอะไร เราตั้งใจมากจริง ๆ แล้วก็มีซีรีส์สองเรื่องที่กำลังจะเปิดกล้องฝากด้วยของช่อง วันกับช่อง ทรูนะครับ ฝากด้วยครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ